สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนหาเหรียญเข้าสู่บัญชีของ bitkub นะครับซึ่งเหรียญที่ผมจะสอนในวันนี้ หรือสอนหาเงินในวันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่มีชื่อว่า แอล ที ซี หรือ Litecoin นั่นเองนะครับผมก็ได้รับบิลการชำระเงินเมื่อ สาม วันที่ผ่านมานะครับผมนะก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำคลิปสอนการถอนเงินจากแอปที่ผมกำลังจะรีวิวในวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้ราคาของเหรียญ แอล ที ซี นะครับมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ อ่าเหรียญของ แอล ที ซี คือเหรียญนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะราคาพุ่งนะครับก็ อ่าขึ้นไป สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับก็ตอนนี้ราคาขึ้นไปอยู่ที่ หมื่นสี่ร้อยสิบสี่ บาทนะครับอ่าผมขอเอ่อแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่อ่ากำลังมองหานะวิธีการหาเงินเข้าสู่ bitkub นะครับแบบฟรีเนาะก็ให้คุณนะไปกดไปกดรับเหรียญฟรีนะไม่ว่าจะเป็นเว็บ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะแล้วก็ให้คุณนั้นสะสมนะ ผมแนะนำให้เราสะสมนะครับ ไม่ใช่ว่า ได้มาแล้วก็ขายไปเลยนะผมนะก็แนะนำให้เราสะสมไปเพราะมันคือของฟรีเนาะแล้วก็ อนาคตนะครับมันก็อาจจะเป็น digital asset นะก็คือเป็นสินทรัพย์ ออนไลน์นั่นเองนะครับผมนะก็ให้เรานั้นเก็บไว้นะน่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ร้อนเงินนะก็คือจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ ก็สามารถที่จะไปขายได้นั่นเองนะครับอ่า ซึ่งทาง bitkub นะถ้าเราจะถอนเงินนะครับ มันมีค่าธรรมเนียมอยู่ประมาณ ยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ ก็ให้เรานั้นนะเก็บเงินให้มากกว่า ยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปิดนะในส่วนของบิลที่ผมได้ถอนเงินนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ผมก็มาเปิดในส่วนของประวัติการรับเงินนะในส่วนของคริปโตนะครับ ก็ได้รับมาอันนี้เลยทุกคน แอล ที ซี นะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็น แอล ที ซี เหมือนกันนะครับ วันที่ สิบสี่ นะครับ วันที่ สิบสี่ เดือน สี่ นะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นวันที่ สิบสี่ เดือน อ่าเดือนวันนี้ก็คือวันที่วันที่ หก นะเดือน สี่ นะครับผมก็รับมานะสองครั้งแล้วนะครับ จากเจ้าแอปนี้นะครับอ่าอันแรกก็คือรับไป สองหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็วันที่ สิบสี่ ก็รับมาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดดูนะครับ โอเคทุกคนนะ อันนี้คือเป็นในอีเมลนะครับ อ่า ก็คือเป็นบิลล่าสุดนะของวันที่ สิบสี่ นะครับ อันนี้เลยเนาะ วันที่ สิบสี่ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ เลื่อนมา อ่า นี่ทุกคนวันที่ สิบสี่ นะ เดือน สี่ นะครับ อยากจะบอกว่าแอปนี้นะครับ มันจ่ายเงินจริงนะ เราต้องผูกบัญชีกับ bitkub หรือสตางค์โปร สตางค์โปรก็ได้เหมือนกัน หรือ Binance ก็ได้เหมือนกัน Coinbase ก็ได้เหมือนกันเนาะ แค่เราไปเอาที่อยู่กระเป๋านะครับของ แอล ที ซี หรือ Litecoin แล้วก็ไปผูกไว้กับแอปที่เราจะเล่นนั่นเองนะ ซึ่งแอปในวันนี้มีชื่อว่านะแอปที่มีชื่อว่า Free Litecoin นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นแอปนี้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้อย่างที่ผมบอกนะผมก็ได้ทำวิดีโอนะครับสอนการถอนเงินนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะก็สามารถไปดูได้นะครับ ที่ช่องของ ANC เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันเนาะลิงก์การสมัครลิงก์การถอนเงินนะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้คือเป็นเป็นวิดีโอของการที่จะมารีวิวว่าแอปนี้นะมันจ่ายเงินจริงนั่นเองนะ คือมาอัปเดตแล้วกันนะครับว่ายังจ่ายจริงอยู่นะ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาอ่าเหรียญนะ แอล ที ซี ผมก็แนะนำแอปนี้เลยนะครับ แอปนี้นะเล่นได้แค่ระบบปฏิบัติการของ Android นะ iOS ไม่สามารถจะเล่นได้นะครับ ถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปปรับนะ เราไปตั้งค่าว่าจะถอนเงินที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ อันนี้คือถ้าผมก็ได้รับนะครับเหรียญจากการที่ไปเชิญเพื่อนด้วยนะครับอ่าส่วนใหญ่เหรียญของผมมาจากไหนเนาะอ่าขอชี้แจงว่าน่าจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการแนะนำเพื่อนเนาะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากการที่ผมนั้นไปกดนะกดอ่ากดรับเหรียญฟรี แล้วก็ไปกดดูโฆษณาแล้วก็รับเหรียญฟรีนะครับ แล้วก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นการทำ offer นะก็คือเป็นการทำงาน ก็คือไปการดาวน์โหลดแอป หรือไปทำแบบสอบถามเนาะอันนี้ก็คือจะได้รับเหรียญมากเลยนะครับในส่วนนี้เนาะการแนะนำเพื่อนก็อยู่ตรงนี้ทุกคนเนาะเราจะได้รับไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตลอดตลอดนะตลอดที่เพื่อนนั้นทำคะแนนได้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้ทำคะแนนจากการแนะนำเพื่อนอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันสิบห้า คะแนนเนาะก็แน่นอนทุกคนนะมันมากกว่านะที่ผมได้รับมาเนาะคะแนนที่ผมได้อ่าเหรียญที่ผมได้เบิกมานะผมมันมากกว่าอันนี้อยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นมากกว่าอยู่แล้วเนาะเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูประวัติการถอนเงินในส่วนของแอปนะว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ ก็ให้เรามากดที่ Control Panel นะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามานะครับอ่าเราก็มาที่ตรงนี้ทุกคนเนาะอ่าของผมก็คือผมตั้งค่าว่า ผมจะถอนเงินนะครับอยู่ที่ อยู่ที่เท่าไหร่นะก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนซาโตชินะอันนี้เนาะผมตั้งค่านะครับอยู่ตรงนี้เนาะถ้าเราจะดูประวัติการถอนเงินของเราก็มาดูที่คำว่า payment history นะแล้วกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ อ่าพอเรากดเข้ามานะครับ เราจะเห็นว่าเราได้เคยถอนเงินไปกี่ครั้งเนาะผมก็ถอนไปสามครั้งด้วยกันนะครั้งแรกวันที่สามมีนาคมนะครับอ่าก็ถอนไป สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับซาโตชิ อ่าไลโตชินะขออภัยทุกคนนะถ้าเป็นไลโตชิเนาะครั้งที่สองก็คือ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งที่สามนะก็คืออยู่ที่ สี่หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด เนาะซึ่งผมได้จากการแนะนำเพื่อนก็แค่ หนึ่งหมื่น กว่านั่นเองนะครับเมื่อกี้ก็แน่นอนนะว่าเราทำเองคนเดียวก็ได้เหมือนกันเนาะเชิญเพื่อนก็ดีเหมือนกันเนาะทำคนเดียวก็ถอนได้เหมือนกันนะครับอ่าซึ่งแอปนี้นะก่อนหน้านี้ผมทำคนเดียวนะในส่วนนี้เนาะแล้วก็อันนี้ด้วยซึ่งจากการแนะนำเพื่อนก็มาจากอันนี้เลยนะก็คือครั้งที่สามผมก็ได้รับจากการแนะนำเพื่อนด้วยทำให้ยอดมันก็โตเร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าการรับเงินกันนะครับ การตั้งค่าการรับเงินนะก็ให้เรามาที่กดคำว่า payment ตรงนี้เลยนะกดเข้าไปเลย โอเคทุกคนนะ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ เขาก็จะให้เราเลือกนะว่าเราจะถอนเงินที่เท่าไหร่นะ เราก็ต้องตั้งค่าด้วยนะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะครับ อันนี้คือประมาณ สองหมื่น นะ อันนี้คือประมาณ หนึ่งแสน นะครับ แล้วก็อันนี้คือประมาณ หนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้านไลโตชินะ ซึ่งครั้งแรกคือผมก็ถอนที่อันนี้เลยนะ ผมตั้งค่าที่อันนี้เลยเนาะ แล้วก็อันนี้ตอนนี้ก็คือผมก็ตั้งค่าอยู่ที่ หนึ่งแสน นะ แล้วก็ตอนนี้ผมจะตั้งค่าที่ หนึ่งล้านนะครับ อ่า ผมก็กดที่ตรงนี้เสร็จนะ แล้วก็มันก็จะเด้งไปนะครับ อ่า แล้วก็เขาคิดว่า the minimum payout has been changed to หนึ่งล้านซาโตชินั่นเอง หนึ่งล้านไลโตชินะ ก็ถ้าถึง หนึ่งล้านนะ ยอดถึง หนึ่งล้านปั๊บนะ ทุกๆวันอังคารนะ ระบบก็จะถอนเงินให้เราอัตโนมัตินะครับ ทุกๆวันอังคารระบบจะถอนเงินให้เราอัตโนมัตินะครับ โอเคครับ อ่า หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าการถอนเงินยังไง แล้วก็ตั้งค่ายังไงครับ ทีนี้เราก็มาหาเหรียญกันนะครับ ก็มาที่คำว่า Holly นะ อันนี้นะอ่านว่าอะไรผมไม่แน่ใจเนาะ ก็คือกดเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นการกดแคลมรับ กด กดไม่ใช่ กดรับเงินฟรีนะ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เราก็มาเล่นด้วยการกดสปินนะครับ แล้วก็ อ่า ให้มันสุ่มนะว่าได้ ถ้าได้อันนี้มันก็จะขึ้นขั้นนี้ ถ้าได้อันนี้มันก็จะขึ้นขั้นสูงสุดนั่นเอง ก็คือแจ็คพอตนะ โอเค เราก็กดไปเลยนะครับ spin มีจำกัดนะ อ่า ของผมก็มีหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้เหลือหนึ่งใช่ไหม spin ก็ดูที่ตรงไหน spin ก็ดูที่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เลยทุกคนนะ อ่า ผมก็จะกดอีกอันหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้ spin ของผมก็เหลือศูนย์ใช่ไหมทุกคนเนาะ ซึ่งถ้า spin ของเราเหลือศูนย์เราก็ต้องไปเพิ่ม spin นะครับ ด้วยการไปกดดูวิดีโอโฆษณานั่นเองนะครับ โอเค ผมก็จะขอไปกดดูนะครับ โอเค ทุกคน หลังจากที่เราดูโฆษณาจบนะครับ เขาก็จะให้ spin มาเนาะ ซึ่งครั้งนี้ผมได้รับอยู่ที่สาม spin เลยทุกคนนะครับ ก็แต่ละครั้งคือมันจะให้ไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็กดเข้าไปต่อนะครับ ถ้าเราดูโฆษณาต่อไปคือมันจะให้ประมาณสองนะ อ่า อันนี้ผมได้แจ็คพอตหรือเปล่า เออ ยังไม่ได้ทุกคนนะ ก็ผมได้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็กดไปเลยทุกคนเนาะ เรากดไปจนกว่าเราจะพอใจคะแนนที่เราได้รับมาเนาะ แล้วก็จนกว่าโฆษณานะ มันจะไม่มีให้เราดูนั่นเองนะครับผมนะ อ่า ตอนนี้นะครับผมก็ขอหยุดประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมขอรับที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะ เพราะว่าอันนี้คือ สิบห้า สามสิบ ก็แน่นอนเรารับที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะ กดเข้าไปนะ แล้วก็กด yes นะครับ ทีนี้มันก็จะเด้งออกนะครับ ในส่วนของหน้านี้เนาะ อ่า กด continue นะครับ แล้วก็จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่ง อ่า แต้มมันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็เราก็รอประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงเราถึงจะมากดรับได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือมากดที่รับโบนัสอันนี้ด้วยการที่ไปดูโฆษณาหนึ่งครั้ง แล้วก็มันก็จะมันก็จะหมุนนะ โอเค ผมขอกดโฆษณาตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะรับรางวัลก็คือ get reward นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราดูจบนะ เราก็กดรับเลยนะครับ กดที่ปุ่มสีเขียวเมื่อกี้ แล้วก็ระบบก็จะสุ่มนะ ว่าได้รับที่เท่าไหร่กันนะครับ อ่าผมรับที่อยู่ที่แปะอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรทุกคนนะ ก็รับที่ ห้าสิบห้า ก็เป็น สองหมื่นห้าพันห้าร้อยสาม คะแนนด้วยกันนะครับ ก็เราเล่นประมาณนี้เองทุกคนเนาะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะเล่นง่ายเนาะ ถ้าเราจะแนะนำเพื่อนก็กดที่ invite friend นะครับ เพื่อที่จะรับลิงก์แนะนำแล้วก็ copy link แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเรานะครับ เพื่อที่เพื่อนของเรานั้นจะมา สมัครผ่านลิงก์ของเรานั่นเองนะครับ โอเค ก็ถ้าใครชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการหาเหรียญเข้าสู่บัญชีของ Bitkub ด้วยการหาเหรียญของ Litecoin เหรียญ Lite แอล ที ซี นะจากแอปที่มีชื่อว่าฟรี Litecoin ทำฟรีไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ